กันทุกจังหวัดเข้าด้วยกันก็คือ76จังหวัดกับกรุงเทพมหานครอันนั้นหน้าที่เรา
ค่ะ
<laughs> นะครับซึ่งทางกระทรวงทั้งหลายที่เกี่ยวข้องต้องยื่นมือเข้ามาหมดอย่างกระทรวงสาธารณสุขวันก่อนที่ประชุมกันก็บอกว่าแพทย์พยาบาลพร้อม
ค่ะ
แล้วจะให้ on duty
อืม
นั่งประจำในเต็นท์ต่างๆหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน อย่างไรเป็นความจำเป็นรถ ambulance
ค่ะ
นะครับต่างๆรถพยาบาลพร้อมปฏิบัติโดยหน้าที่อย่างครบครันทีเดียวครับ
อืม ก็มีหลายๆฝ่ายที่ร่วมมือร่วมใจกันในการ จะป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนแบบบูรณาการเลยปีนี้ คาดหวังว่าจะเป็นยังไงคะท่านรองปลัดคะ
กระผมมองดูจาก ผลลัพธ์ของการประชุม แล้วก็ตัวเลขที่ทาง บริษัทเอกชนชื่อบริษัทกลาง
ค่ะ
ได้นำฉายให้ชมโอ้โหท่านเห็นนะท่านจะ นึกขอบคุณภาคเอกชนด้วย ลงลึกมาก
อืม
เขาละเอียดจัง
ละเอียดทีเดียวครับอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุอย่างเช่นถ้าเราถามกันขึ้น
มีอะไรบ้างที่
พฤติกรรมของผู้ขับ
ค่ะ
ค่ะ
ในแต่ละพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ค่ะ
ลงลึกถึงขั้นนั้น
อืม
และทางปภ.จังหวัดก็นำมาบันทึกไว้
ค่ะ
ว่าพฤติกรรมของผู้ขับเช่นบางทีอาจจะเกิดขึ้นจากการเมา
อืม
นะครับอาจจะเกิดขึ้นจากการใช้โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งควรจะยุติสักที
ค่ะ
อืม
นะครับการทะเลาะวิวาทกันในรถเป็นต้นมีรายละเอียดครบหมดเลย
ค่ะ
ถ้าทางบริษัทกลางยังศึกษาไปถึงว่า พื้นที่ใดที่เรียกว่าคนในวัยไหน เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
จำแนกตามอายุเลย
จำแนกตามอายุอย่างเช่นครั้งสุดท้ายที่ประชุมกันได้ผลลัพธ์ออกมาว่า
ค่ะ
กลุ่มคนซึ่งจะเป็นพลังให้กับชาติ
ค่ะ
ได้แก่คนทำงาน มีปัญหามากที่สุด ทุกคนฟังกันห้องประชุมแล้วก็ นิ่งหาคำตอบกัน เพราะว่ากลายเป็นไม่ใช่เด็กละนะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่ แต่คนซึ่งในวัยทำงานอาจจะอยู่ในวัยเท่าท่าน
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็น working force
อืม
แต่กลับมาเจออุบัติเหตุแล้วก็ เสียชีวิตไปซะเอง
เขาบอกอย่างนี้จริงไหมคะว่าสถิติการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลบางทีเกิดขึ้นเนี่ย น่ากลัวไม่แพ้ช่วงที่เกิดภัยพิบัติต่างๆด้วยเหมือนกัน
ครับก็เป็นเรื่องที่ทุกคนไม่สมควรตั้งอยู่ในความประมาทนะครับ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
อย่างบางท่านบอกว่า เมืองไทยตอนนี้เรามีอะไรคล้ายๆสิงคโปร์อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือประชากรอาวุโส มีจำนวนเพิ่มขึ้นคือท่านดูแลสุขภาพดี
อืม ค่ะ
ซึ่งพวกเราทุกคนดีใจ
อืม
ท่านอายุยืนอยู่เป็นเพื่อนลูกหลานเหลนของเรา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเด็กเกิดน้อยนะครับคนเริ่มควบคุมการ เกิดของลูกเต้ามีผลที่ดีขึ้นมากคล้ายๆสิงคโปร์ แต่ไอ้ที่ไม่เหมือนสิงคโปร์ คือกลุ่มคนตรงกลาง
ค่ะ
ที่เราประสบอุบัติเหตุเนี่ย นั้นสิ่งนี้เราจะต้องช่วยกัน เตือนคนกลุ่มนี้ให้มาก ที่ทุกฝ่ายกำลังพยายาม เร่งรีบช่วยกันครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัย เข้ามาเกี่ยวข้องกันแทบจะทุกสถาบันเพราะนั้นยกเอากรณีของ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ค่ะ
ว่า ถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกเข้าไป
อืม
ท่านอธิการมายืนรอเองเลย
โอ้
ที่หน้าประตูทางเข้า
ค่ะ
แล้วบอกว่าถ้าไม่สวมเธอไม่มีสิทธิ์สอบ
อืม
ได้ผลไหมคะ
ตอนนี้มาอันดับแรกของประเทศ
ค่ะ
อืม
จนวันนั้น นักวิชาการหลายท่านบอกว่าให้เอาโมเดลของราชภัฏเชียงใหม่
ค่ะ
ค่ะ
นำไปประกอบใช้
กำลังจะบอกพอดีให้จังหวัดอื่นๆมาดูด้วยนะคะเป็น
อา
ครับ
แบบอย่างเป็นต้นแบบเพราะว่า กลายเป็นว่า ศีรษะของเราชีวิตของเราเนี่ยกลับต้องให้คนอื่นมาบอกให้บังคับให้ใส่ใช่ไหมคะ
ก็แปลกดีครับบางทีถนนบางสาย
ค่ะ
ท่านคงได้ยินมา มีการสวม
ค่ะ
เพราะรู้ว่ากำลังจะมีการตรวจตราอยู่ข้างหน้า
อา
พอผ่านจุดนั้นไปแล้วพอพ้นถนนสายนั้นแล้วถอดครับ
ถอดออกอืม
นี่แสดงว่าไม่ได้ห่วงใยตัวท่าน
ค่ะ
กลายเป็นสวมเพราะว่า
ค่ะ
ถูกบังคับให้สวมซึ่งที่จริงมันไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ครับ
ต้องเข้าไปแก้ที่วิธีคิดเข้าไปแก้ที่ความสำนึกรักชีวิตของตัวเองก่อน ตามมาตรการ6หลัก6ด้านมาตรการหลักที่เป็นมาตรการหลักทั้งด้านการบริหารจัดการการบังคับใช้กฎหมายด้านสังคมที่บอกไปด้านวิศวกรรมจราจรประชาสัมพันธ์การบริการการแพทย์ฉุกเฉินและการกู้ชีพที่จะรองรับเอาไว้เนี่ยนะคะเราไปนึกถึง เกิดเหตุแล้วรอ บางท่านพูดน่ากลัวหน่อยรอเก็บศพเลยหรือว่ารอช่วยเหลือยามที่เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยน่ากลัวนะคะทำยังไงเราจะมองไปถึงป้องกัน ที่ได้ผลจริงๆค่ะ
คือการให้ความรู้ความเข้าใจ
ค่ะ
การสร้างจิตสำนึกสาธารณะ ที่ดี ซึ่งนี้จะเกิดขึ้นได้วันนั้นพูดกันในที่ประชุมก็คือผ่าน ครูอาจารย์ ผ่านคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ผ่านที่บ้าน
อืม
ผ่านบุคคลสาธารณะต่างๆเมื่อมีโอกาสแทนที่จะไปทะเลาะวิวาทกันเรื่องอื่นๆให้หันกลับมาดูในเรื่องของ จริยธรรมสังคม ให้หันกลับมาดูกันในเรื่องของการทำอย่างไรที่จะให้ลูกหลานของเราประสบความสำเร็จตามสมควร
ค่ะ
เป็นคนดี
เออ
เคารพกฎหมาย แล้วก็ เป็นความหวังแทนให้กับพวกเราทุกคนต่อไปในวันข้างหน้านะครับ
ค่ะ
กระผมคิดว่าถ้าทุกท่านร่วมมือร่วมใจกันทำในสิ่งนี้ไม่มีอะไรที่ห่างไกลความสำเร็จครับ
การนำกฎหมายมาบังคับใช้อย่างเข้มงวดจริงจังเนี่ย แทนที่จะเป็นการปลูกฝังให้คนเขาสำนึกด้วยตัวเองแบบไหนมันจะยั่งยืนกว่ากันคะ
กระผมเห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านพูดประการหลัง
ค่ะ
กระผมมองว่าอะไรที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ กลับกลายเป็นความสำนึกที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
กลับกลายเป็นความสำนึกที่เป็นความรักที่อยากจะทำ เป็นความรักที่อยากจะอยู่ เป็นความมุ่งมั่นที่อยากจะให้ บุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเรามีความห่วงใยเราน้อยลง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นมาคอยตรวจตรามาคอยดุเราอะไรเราซึ่งเป็นคนอื่นทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ฉะไหนเลยเราจะไปให้ความสำคัญต่อสิ่งแรกนั้น แต่สิ่งแรกนั้น ถ้าจะถามกระผมว่า จะให้เลิกลาไปเสียก็คงไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นมาตรการในลักษณะที่เขาเรียกว่าป้องปราม
ค่ะ อืม
ควบคู่กันไป
ค่ะ
ครับ
เรื่องของการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนก็ได้รายละเอียดพอสมควรนะคะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามเรียนถามท่านรองปลัดนะคะเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติแผ่นดินไหวตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้ว ค่ะ ทั้งอาคาร ตึกสูงต่างๆควรจะมีการรองรับเรื่องของความปลอดภัยรองรับแผ่นดินไหวยังไงบ้างคะ
กระผมได้ประชุมกับทางท่านผู้บริหารกรมโยธาธิการและผังเมืองอยู่บ่อยครั้ง ก็มีความ วิตกกังวล เพราะว่าเรารู้สึกเราชะล่าใจกันไปมาก
ค่ะ
เราไปมองว่าเป็นสิ่งที่อยู่ไกล จากพื้นที่เราไปแต่ในครั้งหลังๆนี้ท่านจะเห็นมันมีลักษณะที่ว่ามันเข้าใกล้เรามาทุกที
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งจากพม่า ทั้งจากผืนแผ่นดินใหญ่สหรัฐประชาชนจีน
อืม
อย่างคนสุดท้ายท่านจะเห็นได้ทั้งที่แม่ฮ่องสอนทั้งที่เชียงราย หรืออาคารสูงๆในเชียงใหม่หรือแม้แต่ในกรุงเทพ
ค่ะ
ก็สามารถสัมผัสได้ อย่างตอนที่กระผม รับราชการที่เชียงใหม่เนี่ยเคยมีเหตุการณ์ไหวครั้งหนึ่งผู้คนตกใจ
ค่ะ
แต่ใครที่อยู่บนอาคารสูงๆก็เรียกว่ายังมีสติไม่ได้ลงทางลิฟต์นะครับวิ่งลงทางบันได
ค่ะ
ท่านเรื่องของการอนุมัติสร้างอาคาร ความรับผิดชอบนี้จะอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ทางราชการส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นจะต้องทำงานร่วมกันอย่างเคร่งครัด อย่างเช่นที่พื้นที่ภาคใต้ที่เราห่วงใยกัน อยู่ใกล้กันไปกับทางพื้นที่ของทางอินโดนีเซียเป็นต้น
ค่ะ
พื้นที่ทางภาคกลางของเราพื้นที่ทางภาคเหนือซึ่งอยู่ใกล้กับจีน แล้วก็พม่าเป็นต้น
ค่ะ
มาตรการต่างๆเหล่านี้ อาคารสูงๆถ้าไม่จำเป็น ที่จะต้องสร้าง
ค่ะ
จนกระทั่ง เลยเถิดอย่างเช่นที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ที่จริงวัฒนธรรมนี้กระผมคิดว่าเราได้มา จากประเทศสหรัฐอเมริกาซะมากนะครับท่านจะเห็นได้ว่าในยุโรปนี่อาคารสูงๆจะถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบที่เล็กน้อยเหลือเกิน
ค่ะ อืม
นะครับ ดูอย่างแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนนี่เป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะ
ของการไม่มีอาคารสูง
เออ
นะครับก็ลองช่วยขบคิดเรื่องนี้แล้วก็ช่วยกันวางมาตรการที่สำคัญก็คือความเข้มงวดกวดขันในการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
ของการอนุญาตสร้างอาคาร
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดต่างๆอย่างเคร่งครัด
อืม
คือทุกหน่วยงานทุกฝ่ายก็จะมองไปในทิศทางเดียวกันว่าต้องเตรียมพร้อมแล้วไม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรก็ต้องเตรียมพร้อมรองรับไว้เลยทั้งในแง่ของกฎหมายที่อาคารจะสร้างใหม่หลังจากนี้
ครับ
ด้วยหรือว่าแผนที่จะถ้าเมื่อเกิดเหตุแล้วจะเผชิญเหตุรับมืออย่างไร
ต้องเรียนท่าน ว่าทางปภ.จังหวัดในหลายๆจังหวัดที่เรียกว่าเป็นโซนนิ่งอันตรายเรามีการซักซ้อมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กระผมเคยไปเป็นประธานดูการซ้อมแผน
ค่ะ
ว่าทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเราจะวิ่งออกไปในที่กลางแจ้งอย่างตามที่หลายคนเข้าใจเช่นนั้น หรือว่าหลบอยู่ภายในอาคาร อย่างเช่นทฤษฎีของญี่ปุ่นให้หลบอยู่ใต้โต๊ะหลบอยู่ใต้ตู้
อืม
แทนที่จะวิ่งออกไปข้างนอก
ค่ะ
นะครับก็นำเอาทุกแผนมาประกอบใช้และการซักซ้อมแผน นำสู่การปฏิบัติในหลายๆจังหวัดนี่เราซักซ้อมกันอย่างเอาจริงเอาจังมากเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่เราประมาทไม่ได้
ค่ะเห็นกระทรวงมหาดไทยเองก็จัดทำคู่มือปฏิบัติ เป็นคู่มือ ให้ความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารในพื้นที่เสี่ยงภัยด้วยเพราะว่ามหาดไทยเองก็มีกฎกระทรวงในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นเรื่องที่ทาง กระทรวงมหาดไทยได้มีการกำชับกำชาไป
ค่ะ
ยังทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
อืม
โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
เพิ่งจะไม่เร็วๆนี้
ค่ะ
มีการพูดจากันว่าถึงครั้งสำคัญแล้วล่ะที่ทางกรมโยธาธิการและผังเมือง
ค่ะ
คงจะต้องมีการ เรียกว่าบูรณาการ การให้ความรู้ความเข้าใจต่อผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
เพื่อที่จะได้เกิดความมั่นใจยิ่งขึ้น
อ๋อ
ต่อพี่น้องประชาชน
ค่ะคู่มืออันนี้เนี่ยนำไป แจกจ่ายให้กับผู้บริหารท้องถิ่น
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ผู้ประกอบการ
ก็หลายท่าน
อาคารสูง
ที่มีความสนใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราเห็นว่าท่านมีความจำเป็นจะต้องนำไปประกอบใช้
ค่ะ
มีการซักซ้อมเจ้าหน้าที่employee ทั้งหลาย
ค่ะ
ภายในอาคารสูงของท่านเมื่อถึงเวลาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร
ค่ะ
วิ่งลงทางไหนอย่างไรไม่ใช่ตกใจจนกระทั่งขาดความ รับผิดชอบอันควร
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็
มีฉบับประชาชนด้วยฉบับประชาชนที่เห็นบอกว่าไปโหลดได้คู่มือปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยได้ที่เว็บไซต์ของกรมโยธาธิการโหลดได้เลยใช่ไหมคะ
มีด้วย ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม ก็ต้องให้คนไทยเราได้ตื่นตัวเหมือนกันนะคะเพราะว่า เหตุแผ่นดินไหวครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคนไทย ค่อนข้างจะตื่นตระหนกทีเดียวเลย
โดยเฉพาะผู้ที่อยู่บนอาคารสูงครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กระผมเห็นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศและน่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรที่ร้ายแรงถึงขนาดนั้นเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ก็คงจะกลับกลายเป็นความสูญเสียดังนั้นเราต้องรุกรบไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นการสัมภาษณ์พิเศษนะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลณอยุธยานะคะรองปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านก็มีความห่วงใยนะคะต่อการเดินทางกลับบ้านนะคะในต่างจังหวัดของประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่เสร็จวันอันตรายนะคะก็ถือว่าในแต่ละปีนั้นก็จะมีจำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากค่ะและในปีนี้นะคะก็เลยมีการรณรงค์ไม่ให้ประชาชนนั้น ดื่มนะคะเมาแล้วก็ขับแล้วก็รณรงค์ให้มีการขับขี่อย่างปลอดภัยด้วยนั่นก็เป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยค่ะและวันนี้หมดเวลาสำหรับสู้กับภัยแล้วนะคะดิฉันจิรวรรณประสมทรัพย์รวมทั้งทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ